สวัสดีครับแม่จอยสวัสดี
สวัสดีค่
จ้าๆ
ครับ
ะแม่จอยสวัสดีค่
สวัสดีลูกสวัสดี
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ะ
เออ
เว้าสู่ฟังหนะครับเรื่องราวมันเป็นแนวไหนคือเป็นตาย้านแต่ครับคุณแม่
โอ้ย ฝันเห็นสิเป็นเจ้าที่หรือหยังแล้ว เพิ่นละย่างออกมาแต่โพน
ย่างออกมาจากโพน
ย่างออกมาแต่โพน เอ
ครับผม
อย่างมามาบอกว่าเล่นหวยอยู่บ่ว่าซั้น
ครับ
โอ้ยเล่นอยู่หั้นแหล้วบ่จักโตก็เลยว่า
ครับ
ฮ้วยมันสิยากหยังเพิ่นว่าก็ซื้อเอาติล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นบอกเดี๋ยวเดี๋ยวครับเจ้าที่เจ้าทางนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
แต่งชุดขาว
ใส่ชุดขาวเลย
เออ คนโบราณน่ะนะ มวยผมอะย่างออกมา
โอ้ เป็นคนโบราณเลยบ่ครับนี่
แม่น
ผีเจ้าที่โบราณ
เจ้าที่โบราณ
ย่างออกมาจากโพน
อืมค่ะ
ย่างมาจากโพนในฝันน่ะย่างมาจากโพน
ครับ
มาถามเราว่า อั่น เล่นหวยอยู่บ่ว่าซั้น โอ้ยเล่นอยู่หั้นแหล้วบ่จักโตว่าซั้น
ครับผม
ก็อยากได้อยู่หั้นแหล้วว่าซั้นบ่จักโต
ครับ
ฮ้วยมันสิไปยากอิหยังก็ซื้อเอาติล่ะ อั่น 642ว่าซั้น
642
แม่นสามตัวนั่น642อันล่างนั่น112 12ว่าซั้นล่างนั่น
ครับ ล่าง12เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับ
แม่น
หันหน้ามาทางพี่นะครับคุณแม่หันหน้ามาทางพี่นะครับ
เว้าบอกมาเลย เว้าออกมาเลย
โอ้ครับ
จั่งว่า อั่น มันสิแม่นบ่ลองเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นว่า
เคยฝันเกี่ยวบ่ครับนี่เคยเพิ่นเคยมาบอกบ่
บ่มาบอกจักเทื่อ มีนี่ล่ะเพิ่นมาบอกนี่
ครับผม
สงกรานต์บ่ผู้นั้นผู้นี้สรงน้ำหั้นนี่ว่า เพิ่นได้ย่างออกมาบอกบ่ว่า
ครับ อืม
ลองเบิ่งลองเบิ่งห่ามันเข้าเนาะห่าเรามีโชค
ครับผม ถ้าเรามีโชคเพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะครับ
เออมีโชคมีลาภ <laughs> แม่น
ครับผม
ลองเบิ่งนั่นล่ะ อันนี้ก็หายแวบไปเลย
หายแวบไปเลย
แม่น
สะดือตื่นทันที
แม่น
ครับผมโพนอยู่ไสกาวะครับฝันเห็นนี่ครับ
อั่น อยู่หัวสวนนั่นล่ะ
โพนอยู่สวนข้างบ้าน
เออ
ในบ้าน
แม่นอยู่โพน
ครับ
อั่น ขาม โพนขาม
โพน
อั่น มันเป็นโพนบ่ใหญ่ดอก วับไปโลดนั่นนะคือจั่งเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นก็ไป
ครับ
วับไปนั่นนะ
เป็นโพนน้อยๆ
แม่น โพนน้อยน้อย
อืม ครับผม
โพนบ่ใหญ่ดอกเจ้าที่บ่ว่าซั้น
ครับ
เข้าฝันนำหมู่นั้นเขาเจ้าก็ถูกกันอยู่เดะล่ะ ลองเบิ่ง
แม่นอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับแม่จอยฝันยามใดก็แม่นยามนั้นล่ะครับท่านผู้ชม มาติดตามไปฝาก FC งวดวันที่2พฤษภาคมพศ
ลองเบิ่งเนาะ
2567ครับลองเบิ่งครับคุณแม่
ค่ะ
เออ ลองเบิ่ง
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางครับบัดหา
ลองเบิ่ง
FC มักเลขชุดนี้เนาะครับท่านผู้ชมหรือว่าฝันเกี่ยวครับ
เออกลับกันเอาเนาะ
กลับกันเอาตัดเหรียญเอาเนาะครับเนาะ
แม่น ตัดเลนเอา
ตัวไหนก่อนนะครับคุณแม่
6642 อันสามตัว
ครับ ครับ
อันสองตัวน่ะ12
2ตัว12ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณแม่จอยขัอบคุณค่ะ
บครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่จอยครับเลข3ตัวครับ FC 642 642ครับเลข2ตัวนี่เป็น1212ครับ FC งวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จอยครับอุ้ยเฮียนคักครับท่านผู้ชมเนาะ ย่างออกมาจากโพนขามครับเคยบอกเลขชาวบ้านถือมาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมนี่แหละครับบ่าวแอมเลาะทุ่งหงยินข่าวบ่พลาดครับติดตามไปฝาก FC ทันทีครับติดตามไปฝากแบบด่วนครับ642ครับตัดเลนเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ